ครับผมเบิ่งที่ละครับพี่น้อง เบิ่งรวงข้าวที่ครับพี่น้อง นี่คือข้าวอุบล 2ครับพี่น้อง รวงนี่สวยอยู่ครับ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแฮงครับพี่น้อง ตรงครับ บ่ค่อยมีหญ้าครับ แปลงนี่ แล้วก็บ่มีข้าวแกมครับพี่น้อง เอาไว้กิน เอาไว้ทำพันธุ์นี่สบายเลยครับ นี่แหละครับ เป็นผลผลิตครับ แถมบ่เป็นโรคครับพี่น้อง บ่เป็นโรค โอเคครับ สำหรับแปลงนี่สวยงาม สม่ำเสมอกัน รวงนี่หนักครับ หนัก หนักมือ หนัก เต็มเม็ดเต็มหน่วยดีครับพี่น้อง ข้าวเฮาเอาไว้กินครับ เป็นข้าวเหนียวนะครับ เป็นข้าวเหนียว ข้าวปีครับ ข้าวนาปีครับพี่น้อง ผมสวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันกับช่องอีสานเกษตรกับบ่าวฉลามน้อยทองเนตรครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตครับพี่น้อง เฮาเกี่ยวมือแล้วก็ขนขึ้นรถไว้ครับพี่น้อง แต่ละโคนนี่ เม็ดนี่มีแต่งามๆเลยครับ เบิ่งเด้อ นี่คือข้าวอุบล 2ครับ นี่เป็นข้าวเฮาไว้เฮ็ดพันธุ์ครับ เกี่ยวเอง เพื่อหาสิ่งเจือปน พวกข้าวแกมครับพี่น้อง ที่สำคัญครับพี่น้อง หนักแฮงผลผลิต ที่แรกนั่นผมเอาสามโคนครับ โคนจังซี่ละ สามโคน หิ้วข้างละสามครับ หกโคน เกี่ยวไปบ่รอดครับ น้ำหนัก หนักแฮง ว่าแม่นข้าวใส่ปุ๋ยครับ เหมือนกันนะ บัดที่นี่ หลายคนก็สิว่าข้าวนาหยอดนี่จะผลผลิตต่ำ บ่แม่นนะครับ ก็โอเคอยู่ ถ้าเฮาเฮ็ดดีๆ ปราณีต มีน้ำขังดีๆ นี่ เอาหนีบ่เบิดครับพี่น้อง ข้าวหนักแฮง ว่าแม่นใส่ปุ๋ยครับ หนักทุกงานเลยครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ นี่งานเดียว เบิ่งหมากเบิ่งหยังติล่ะครับ บ่มีปุ๋ยนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ฉีดยา ตอนนี้กำลังมัดครับ กำลังเก็บเกี่ยวอยู่พู้นครับพี่น้อง กำลังเก็บเกี่ยวอยู่ มัดเก็บกู้ครับ มื้อนี้เบิ่งทรงคือจั่งฝนสิตก โอ้ ข้าวเป็นตาออนซอนแฮง หนักแฮงครับพี่น้อง รอบหน้าเอาแค่ข้างละสองแหละครับพี่น้อง โอ้ย มีข้าวกินดีๆ ไว้กินเอง เวลาเอาไปสีก็จะบ่มีสิ่งเจือปนคือกันครับพี่น้อง จะบ่มีพวกในหญ้าในหยังนะ เพราะว่าเอาแต่เมล็ด บ่มีหินครับ ข้าวก็บ่ล้มครับพี่น้อง ข้าวแข็งแรงดี ข้าวนี่ใช้อายุปีกว่าครับ 100 กว่าวันครับพี่น้อง เป็นข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวอุบล2ครับพี่น้อง นี่เลยซุมื้อนี้เริ่มจะมีแกมหลายครับ ถ้าบ่คัดนี่ว่าแม่นต้องได้ซื้อข้าวปลูกทุกปีครับพี่น้อง อยู่นี่เขาเฮ็ดกินเองก็เลย บ่ซีเรียสครับพี่น้อง งานหนึ่งนี่หนักแฮงแต่ละงาน ครับไปลุยงานกันต่อครับพี่น้อง นี่คือเมล็ดพันธุ์ข้าวครับพี่น้อง ข้าวอุบล2เฮากำลังสิทำการ สีครับสิทำการสี เบิ่งติล่ะ มีแต่หมากมีแต่ห่วงครับพี่น้อง ใส่รถนวดเขา แบบ โบราณครับ ตั้งแต่สมัยก่อนดั้งเดิม นะครับพี่น้องสีก็อยู่ สวนเจ้าของนี่แหละครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังสี เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเมล็ดข้าวครับพี่น้อง นี่คือเมล็ดพันธุ์ข้าวครับนี่คือเมล็ดพันธุ์นี่คือเมล็ดข้าว อุบล2เป็นข้าวเหนียวนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เป็นข้าวเหนียว ข้าวนาปีครับพี่น้อง นี่จะ งามๆเลยข้าวแห้งดีแห้งครับพี่น้องสอบปักใหญ่เลย หลายๆสอบแล้วครับตอนนี้กำลังเริ่มสี ผลผลิตนี่นับว่า เข้าท่าแห้งครับ อยู่นี่ก็เฮ็ดกันเป็นครอบครัวครับเฮ็ดนำกันพ่อแม่ลูกครับพี่น้อง นี่ละซอยกันเฮ็ดนะครับเดี๋ยวผมก็สิได้ไป ย่อกระสอบแล้วครับพี่น้อง